เราขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ รถ 4 ประตูค่ะ เลขทะเบียนสวยเลยนะคะ รถกระบะ 4 ประตูราคาประหยัดค่ะ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ รถกระบะปี 05 Mitsubishi Triton ค่ะ พร้อมใช้งานพร้อมขับ ราคา 119,000 บาทนะคะ สนใจนัดดูรถและเจรจาต่อรองได้นะคะ ประหยัดคุ้มค่าราคาสบายกระเป๋าค่ะ เล่มเอกสารมีครบ เลขไมล์ก็ประมาณ 300,000 กว่าโลค่ะ รถใช้งานได้ปกตินะคะ ภายในกว้างๆค่ะ เบาะผ้าสะอาดเครื่องดีเซล 2.5 นะคะ ล้อแม็กของเหลวเพิ่งเปลี่ยน ขับดีเล่มทะเบียนมีครบ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะ มีจอด้วยนะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ ภาษีไม่ขาด เอกสารครบ เดินทางไกลได้ค่ะ 119,000 บาทเท่านั้น รถอยู่แถวเพชรเกษม 90 นะคะทุกท่าน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีตัดต่อ และไม่มีน้ำท่วมด้วยนะคะ สนใจโทรติดต่อสอบถาม คุยติดต่อเจรจานัดหมาย ติดต่อกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ เน้นคุยติดต่อโดยตรงนะคะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ